ไปดูอีกวิธีหนึ่งในการนำผักตบชวามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ซึ่งก็เป็นผลงานจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมได้จัดทำโครงการต้นแบบแก้ปัญหาผักตบชวาแบบบูรณาการ โดยมีแนวคิดที่จะลดปริมาณผักตบชวาในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยการนำมาผลิตเป็น Biogas หรือก๊าซชีวภาพ เริ่มจากการรวบรวมผักตบชวามาจากแหล่งน้ำแล้วเข้าเครื่องสับย่อยเพื่อลดความชื้นและช่วยให้สะดวกในการนำมาหมักนะครับจากนั้นนำผักตบชวาใส่ในถังหมักที่ทางมหาวิทยาลัยประดิษฐ์ขึ้นเป็นระบบปิดซึ่งได้นำหลักการย่อยอาหารของกระเพาะวัวมาใช้เป็นต้นแบบช่วยในกระบวนการหมักเพื่อให้เกิดก๊าซมีเทนนำไปใช้ประโยชน์ได้สำหรับวิธีการดึงก๊าซไปใช้ก็เพียงแต่ต่อท่อนำก๊าซออกมาภายนอกถังแล้วใช้เป็นก๊าซหุงต้มหรือใช้เป็นพลังงานสำหรับปั๊มน้ำและปั่นไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่ได้ ส่วนกากผักตบชวาที่เหลือจากการหมักทางมหาวิทยาลัยจะนำมาผลิตเป็นปุ๋ยซึ่งได้ศึกษาแล้วว่ามีปริมาณธาตุอาหารสูงครับ
แนวคิดนี้นะครับไม่เพียงแต่ว่าเป็นต้นแบบที่จะเข้าเป็นขบวนการ แต่อย่างที่บอกแล้วว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำแพงแสนเนี่ยเราต้องการให้เป็นห้องเรียนที่มีชีวิต ห้องเรียนที่มีชีวิตก็จะบ่งบอกแล้วนะครับว่าใครก็ได้ที่สนใจนะกลุ่มเกษตรกรหมู่บ้านตำบลเข้ามาดูงานมาดูมาศึกษาหาความรู้ถึงขบวนการที่เราทำอยู่ตรงนี้ แล้วนำกลับไปใช้ในชุมชนของท่าน งานเพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือห้องเรียนที่มีชีวิตอีกห้องเรียนหนึ่ง ในการจัดการผักตบชวาแบบบูรณาการ
ขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยได้เผยแพร่ความรู้ในการนำผักตบชวามาผลิตก๊าซให้กับหน่วยงานต่างๆที่สนใจสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อขอข้อมูลได้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ
และปิดท้ายกันที่ไม่เลือกงานไม่ยากจน